สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสาว Rissty พาเลาะนะคะในช่อง YouTube ค่ะวันนี้สาว Rissty พาเลาะมีโอกาสได้มาที่วัดเทพนิมิตรพระเหลา อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาว Rissty พาเลาะมาไหว้พระขอพรนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองนะคะตอนนี้สาว Rissty พาเลาะอยู่ที่ วัดเทพนิมิตรพระเหลานะคะวัด ที่มีความสวยงามอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะไหว้พระขอพรของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะกับสาว Rissty เมื่อนี้สาว Rissty พาเลาะกับสีพาพี่น้องเข้าไปชมนะคะ ภายในโบสถ์นะคะภายใน อาสนวิหารนะคะที่สวยงามนะคะอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้องเข้ากับไปเบิ่งน้ำกันค่ะตอนนี้กับสาว Rissty พาเลาะค่ะเดินมาค่ะพี่น้องตามสาว Rissty พาเลาะมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอโชคขอลาภร่ำรวยหมานคักๆเพิ่นว่าเนาะผู้ใดต้องการโชคลาภก็เข้ามาขอโชคขอลาภหม่องนี้นะคะที่ ตรงนี้นะคะกับสาว Rissty พาเลาะค่ะมีน้ำแดงถวายด้วยนะคะเฮาก็มาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ จุดด้านแรกที่สาว Rissty มาก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ขอโชคขอลาภร่ำรวยด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะด่านแรกนะคะเราก็มาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็ตามความเชื่อนะคะ นี่ค่ะด่านที่สองก็มาหมองนี้นะคะ มาถึงด้านหน้านะคะตรงนี้ด้านหน้าก็คือที่ วัดเทพนิมิตรพระเหลานะคะที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญกับพี่น้องอยู่กับสาว Rissty พาเลาะวันนี้เวลาเที่ยงตรง นะคะนี่ค่ะ แบบสวยงามมากเลยนะคะ นะคะ บรรยากาศ ตอนนี้มีของใหญ่นะคะ สาว Rissty พาเลาะมาไหว้พระขอพรแล้วเรียบร้อยนะคะ นะคะ บรรยากาศ ของวัดนะคะผู้ใดพี่น้องสนใจอยากมาไหว้พระขอพรนะคะก็ตรงเข้ามาได้ค่ะกับสาว Rissty พาเลาะเนาะ
จับใส่เกือบเข้าไปเด้อ
นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ